สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกัน EP ที่ 16 นะคะ 16 แล้วนะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ แอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่ @460omejc มีตัวแอดนำหน้าแบบนี้ด้วยนะคะ หรือสายด่วนนะคะ 0834374753 ตามนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะมาเริ่มต้นที่ราคา 300 บาท องค์ละ 300 บาทนะคะ 4 องค์ 1,000 นะคะ เริ่มจากนะคะ เริ่มจาก หลวงปู่ทวด เป็นหลวงปู่ทวดเลี่ยมอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ หลวงปู่ทวดเลี่ยมกรอบตันมาแบบนี้เลย นี่นะ พร้อมคล้องขึ้นคอได้เลยนะคะ 300 บาทค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะ เลี่ยมมาแบบนี้เหมือนกันนะคะ มีสีสีด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ สนใจแอดไลน์ชมรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ๆ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ 300 บาทค่ะ 300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระรอดค่ะ พระรอดเลี่ยมแบบนี้เลยสวยๆเลยนะคะ พร้อมขึ้นคอนะคะ น่ารักน่ารักเลยนะคะ องค์นี้กรอบสีทองทองแบบนี้เลยนะคะ 300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เขาเรียกอะไรไม่ทราบนะ เป็นแบบว่าเหมือนดาวเลยนะ แฉกๆแบบนี้นะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นคอได้เลย 300 บาทนะคะ รายการต่อไปอันนี้ไม่ทราบว่าคืออะไรนะคะ นี่นะ เป็นแบบนี้นะ กลมๆแบบนี้เลย พร้อมเลี่ยมมาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ พร้อมเลี่ยมมาแบบนี้เลย 300 บาทนะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระผงสุพรรณค่ะ เลี่ยมมาแบบนี้นะ ใส่กรอบนะคะ สวยๆ นี่นะคะ ขึ้นคอได้เลยนะคะ ด้านหลังนี่องค์พระมีรอยนิ้วมือสวยๆเลยนะคะ ชัดเจนเลยนะ เก่าๆเลยนะคะ 300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระสมเด็จนะคะ น้องได้มา 3 องค์วันนี้ พระสมเด็จน้องได้มา 3 องค์แบบนี้เลยนะคะ เริ่มจากนะคะ พระสมเด็จรายการที่ 1 เก่าๆนะคะ อันนี้เป็นคราบเก่าๆนะคะ นี่นะ มวลสารดีมากเลยนะคะ องค์นี้นะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 2 นะคะ สมเด็จรายการที่ 2 ไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นพิมพ์อะไรไม่แน่ใจนะ เก่าๆมันๆนะ องค์นี้นะคะ สวยๆเลยค่ะ 300 บาทนะคะ 300 บาท สมเด็จรายการที่ 3 ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เห็นมวลสารชัดเจนนะคะ สวยๆนะ เก่าๆ อันนี้ก็สภาพใช้มาแล้วนะคะ 300 บาทค่ะ <coughs> รายการต่อไปเป็นเหรียญนะคะเหรียญหลวงปู่ เหรียญหลวงพ่ออีนะคะ เหรียญหลวงพ่ออีเลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้เลยนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกมานะแบบนี้เลย300 บาทนะคะรายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินค่ะหลวงพ่อเงินนะ EP นี้เป็น EP ที่16นะคะพี่ๆค่ะ EP ที่16หลวงพ่อเงินมี2องค์นะคะเริ่มจากนะคะรายการที่1ค่ะหลวงพ่อเงินแบบนี้นะเก่าๆนะคะแบบนี้เลย นี่นะ300 บาทนะคะรายการที่2นะคะหลวงพ่อเงินรายการที่2อันนี้ก็เก่าๆเหมือนกันเลยนะคะคาบๆนะ เป็นสนิมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะพี่ๆแบบนี้เลยนะได้มาแบบสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะคะได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ300 บาทค่ะรายการต่อไปนะคะอันนี้เขาบอกว่าเป็นพระกิ่งนะคะไม่รู้ว่าพระกิ่งอะไรแต่ว่าไม่มีเสียงกิ่งนะ แบบนี้นะคะสวยๆเลย ก้นจะเป็นแบบนี้นะคะนี่นะ300 บาทนะคะรายการต่อไปเป็น รูปหล่อหลวงพ่อไปค่ะเก่าๆนะมันๆเลยองค์นี้นะคะ นี่ค่ะ300 บาทค่ะ300 บาท รายการต่อไปเป็นเหรียญนะคะ อันนี้ไม่ทราบเหรียญหลวงพ่ออะไรนะคะพี่ๆเป็นแบบนี้เลยเก่าๆนะคะดูความเก่ากันนะนี่นะ แบบนี้เลยนะคะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปเขาบอกว่าอันนี้เป็นเบี้ยนะคะ เป็นเบี้ยหรืออะไรไม่ทราบนะแบบนี้เลยได้มาแบบนี้เลยนะคะนี่นะ นี่นะคะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็น เหรียญหล่อแบบนี้นะคะเหรียญหล่อโบราณแบบนี้เลยเลี่ยมมาแบบนี้นะคะเดิมๆเลยนะคะ300 บาทค่ะรายการต่อไปเป็นพระผงสุพรรณค่ะ มันๆเลยนะคะสภาพใช้นะองค์นี้สวยๆเลยนะคะ แจ่มๆเลยนะองค์นี้300 บาทนะคะรายการต่อไปนะคะเป็นพระนางพญาค่ะ พระนางพญานี่คือรอยตัดต่อครับดีมากนะคะ มันๆเลยนะคะอันนี้สภาพใช้นะคะสภาพใช้มาแล้วนะคะ นี่เลย300 บาทนะคะรายการต่อไปนะคะเป็นหลวงพ่อปานค่ะ อันนี้จะเป็นเนื้อโลหะนะคะ เนื้อโลหะสีทองๆแบบนี้นะคะเก่าๆเลยนะคะนี่เป็นแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อปานเนื้อโลหะเก่าๆเลยนะคะองค์นี้300 บาทนะคะรายการต่อไปนะคะ เป็นพระรอดค่ะ สวยๆเลยนะคะ องค์นี้นะ ชัดเจนเลยนะ เก่าๆ นี่ค่ะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยจานนะคะ ไม่มีรอยจาน สวยๆนะคะเก่าๆ300 บาทค่ะ รายการต่อไปของดีของเด็ดช่วงท้ายคลิปนะคะ ถาดนี้นะ องค์ละ 1,000 บาทค่ะ ถาดนี้นะ องค์ละ 1,000 บาท เริ่มจากนี่ค่ะ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะคะ เลี่ยมเงินมาแบบนี้เลยนะคะ สภาพเดิมๆเก่าๆแบบนี้เลย พร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ นี่นะ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อปานเลี่ยมเงินแบบนี้นะคะ เลี่ยมเงินแบบนี้นะ 1,000 บาทค่ะ 1,000 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญเจ้าสัวค่ะ เหรียญเจ้าสัวองค์สีทองๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังมียันนะคะ 1,000 บาทค่ะ 1,000 บาท จบแล้วนะคะสำหรับรายการ 1,000 บาท รายการต่อไปนะคะ ถาดนี้เซตนี้นะคะ องค์ละ 1,500 นะคะ เซตนี้องค์ละ 1,500 เริ่มจากนะคะ เลี่ยมเงินลงยานะคะ เลี่ยมเงินลงยาสวยๆเลยนะคะ เจ้าของเดิมเขาเก็บสภาพดีไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะคะ องค์นี้สวยๆชัดเจนเลยนะคะ <coughs> ดูแล้วสบายตาเนาะแบบนี้เลยนะคะ 1,500 ค่ะ เป็นเลี่ยมเงินนะคะ 1,500 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เขาเจ้าของเดิมเขาไม่ได้บอกว่าค่ะ ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะ เป็นเลี่ยมเงินนะคะ เป็นเลี่ยมเงินมาแบบนี้เลยนะคะ พร้อมขึ้นคอได้เลยนะ สวยๆ 1,500 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญร5ค่ะ เหรียญร5เป็นเหรียญเงินนะคะ เหรียญร5เป็นเหรียญเงิน แบบนี้นะคะ 1,500 บาทนะคะ น่าสะสมมากเลยนะคะ รายการต่อไปเป็นหลวงปู่สุขค่ะ หล่อหลวงปู่สุขแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ 1,500 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเขี้ยวแกะเสือนะคะรัดกระเช้าเงินแบบนี้เลยนะคะ เขี้ยวแกะเสือ มีรอยจานด้านล่างนะคะ แบบนี้นะ 1,500 บาทนะคะ 1,500 บาทนี่นะคะ จบแล้วนะคะสำหรับรายการ 1,500 นะคะ รายการต่อไปนะคะ เซตนี้นะ เซตนี้องค์ละ 2,000 บาทค่ะ เซตนี้องค์ละ 2,000 บาทนะคะ รายการแรกนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดหน้าจีนนะคะ เลี่ยมเงินเก่าๆเลยนะคะ สวยๆ ขี้เบ้า ดินขี้เบ้า อันนี้เป็นขี้เบ้านะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะ เดี๋ยวน้องส่องให้ชม เขาเรียกขี้เบ้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่แบบว่ามันเก่าๆนี่นะ อ่ะขี้เบ้าค่ะขี้เบ้า ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ อันนี้เป็นขี้เบ้านะคะ เก่าๆมาเลยนะคะ นี่นะ เป็นหล่อโบราณนะคะ น่าสะสมมากนะคะ นี่นะ 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิม นี่ค่ะ เป็นเหรียญเงินนะ หลวงพ่อเดิมแบบนี้เลย ลงยานะคะ ลงยาสีธงชาติแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นเลี่ยมเงินนะคะ เป็นเลี่ยมเงิน พร้อมขึ้นคอน่ารักน่ารักได้เลยนะคะ นี่นะ 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นงาค่ะ งาแกะสิงทรงเครื่องนะคะ สวยๆมันๆนะคะ เก่าๆ สภาพใช้มาแล้วนะคะ องค์นี้ นี่นะคะ 2,000 บาทค่ะ ขนาดนะคะ ขนาดนี่ค่ะ ใหญ่กว่าเหรียญ5ประมาณเหรียญ10ค่ะ ประมาณเหรียญ10นะ นี่นะ ประมาณเหรียญ10นี่ค่ะ 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาท นี่ค่ะ 2,000 บาทนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับ EP ที่ 16 นะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ @460omejc หรือสายด่วนเข้ามาได้เลยนะคะ 0834374753 นะคะ สุดท้ายนี้นะคะพี่ๆน้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะ ที่อุดหนุนน้องเข้ามาทุกวันนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ